นี่ฮะอันนี้คือความน่ารักของลูกค้านะครับ ที่มาส่งครับโรงงานมะพร้าวลูกค้ามีมะพร้าวให้ด้วยนะครับ นี่คือความน่ารักของลูกค้าที่ ผมมาส่งมอบรถฮะลูกค้าแต่ละรายก็จะมีความ น่ารักในแต่ละแบบครับทีนี้ก็คือมีของฝากติดไม้ติดมือมาให้ด้วยนะครับต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะฮะในเคสนี้นะครับนี่ มะพร้าวน้ำหอมนะฮะดำเนินสะดวก นะครับ ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กับ ภารกิจของผมวันนี้ก็คือการส่งมอบรถยนต์นะครับผม กับผมหาหรั่งป้ายแดงนะครับแต่งซิ่งทางช่องของ YouTube ช่องนี้ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อติดตามกันได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะฮะ อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะ วันนี้เดี๋ยวภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ที่ ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นดีไม่ดีนะฮะก็คือวัดกันที่การส่งมอบรถยนต์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าที่จบจริงตามโปรโมชั่นกับโปรโมชั่นที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับเคสนี้เขาอธิบายนิดนึงครับลูกค้าอยู่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับก็คือทำงานอยู่โรงงานมะพร้าวนะฮะอยู่แถวดำเนินแต่ลูกค้าเป็นคนจังหวัดเชียงรายนะครับเคสนี้มาทำงานอยู่ที่ประมาณ 8-9 ปีแล้วนะครับก็ลองยื่นเอกสารดูนะครับว่า อยากได้รถ1คัน เป็นรุ่นที่เห็นในคลิปนี้แหละก็คือ SPACE CAB นะฮะ 1.9 LDA สีดำนะฮะก็เลยลองปรึกษาผมดูว่าเงื่อนไข 59,000 ผมอยากซื้อเงื่อนไขนี้ทำยังไงบ้างผมก็อธิบายให้ลูกค้าไปนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ ลองยื่นดูสุดท้ายก็คือต้องลองยื่นเอกสารนะครับผ่านไม่ผ่านไม่รู้ครับต้องลองยื่นดูสุดท้ายลูกค้าก็ผ่านที่เงื่อนไขดาว 59,000 บาทนะครับ แล้ววันนี้คือผมก็เดินทางไปส่งมอบรถยนต์นะฮะลูกค้าที่ดำเนินสะดวกนะครับก่อนอื่นเราไปชมกันก่อนว่ารถคันนี้ที่ลูกค้าออกแบบเอง คันนี้ลูกค้าเลือกการตกแต่งออกแบบแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันนะครับกับโปรโมชั่น 59,000 ที่ขายดีมากนะครับ Space Cab LDA แล้วคันนี้ลูกค้าใช้ระยะเวลาในการได้รถประมาณไม่เกิน 15 วันนะครับหลังจากไฟแนนซ์ผ่านก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ได้รถ ค่อนข้างเร็วนะฮะลูกค้าก็คือใช้ เดินทางปีใหม่เนาะลูกค้าอยู่เชียงรายก็อาจจะขับ กลับไปที่เชียงรายไปเยี่ยมบ้านบ้านเกิดเนาะเดี๋ยวตรงนี้ไปชมบรรยากาศนะฮะการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับว่า ลูกค้าอยู่โรงงานมะพร้าวเป็นแบบไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันครับกับ วันนี้ส่วนแต่ก่อนอื่นไปชมกันฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วตัดภาพไปที่ดำเนินสะดวกนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับผมไปเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับรุ่น SPACE Cab 1.9 LDA สีดำคันนี้นะฮะการตกแต่งคันนี้นะครับเนี่ยครับโหสวยมากนะครับสีดำคันนี้ การตกแต่งคันนี้นะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นจากล้อเลยครับ คันนี้ก็คือลูกค้าเลือก งานของเวลอีกแล้วนะครับนี่ฮะ ซีรีส์235 458นะครับนี่ฮะล้อหน้าแล้วคือกดหน้าลงมา2นิ้วนะครับนี่ นี่คือมิติอันนี้คือทรงของรถคันนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็คือใส่ซีรีส์265 40 18นะครับ หน้า2นิ้วนะครับแล้วก็หลัง3นิ้ว คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะครับนี่ฮะ สวยมากนะครับ นี่ ส่วนด้านในก็คือขายตามโปรโมชั่นนะครับ ก็คือมี Defi OBD ให้6ตัวนะครับใช้งานได้จริงทุกตัวนะครับนี่ฮะ นี่คือออปชั่นของรถคันนี้ ส่วนรายละเอียดออปชั่นหนึ่งก็คืออย่างที่เคยนำเสนอไปครับเพราะรุ่น LDA ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ยมีหน้าจอมีกล้องถอยหลังอะไรพวกนี้ครับ สำหรับคันนี้ครับลูกค้าเน้นการใช้งานมากกว่านะครับไม่ได้แบบแต่งซิ่งอะไรมากมายนะฮะ กันชนหลังคันนี้ลูกค้าไม่ได้ถอดนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้งาน แล้วก็แต่จะมีแอบซิ่งนะฮะคันนี้ มีติดตั้งท่อซิ่งด้วยนะครับ ส่วนท่อเดิมก็คืนให้ตามนี้นะฮะเนี่ยใส่ไว้ท้ายกระบะให้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจนะฮะ ก็คือเคสนี้ลูกค้าซื้อคนเดียวลูกค้าอยู่ แถวอำเภอดำเนินสะดวกนะครับจังหวัดราชบุรีนะฮะเคสนี้อยู่โรงงานมะพร้าวนะฮะคันนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยว ไปเจอลูกค้ากันนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้ชมนะฮะที่ลูกค้าจบจริงตามโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทนะครับแล้วก็ซื้อคนเดียวด้วยนะครับเคสนี้คอยติดตามชมได้เลยนะครับกับการส่งมอบรถยิง กับการส่งมอบรถจริงๆนะฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นดีไม่ดีนะครับต้องมีการส่งมอบรถยนต์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ยืนยันว่าโปรโมชั่น จบจริงตามโปรนะฮะนี่ฮะสวยมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่นู่นเลยนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะที่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับมาส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่จบจริงตามโปรฮะ59,000นี่ฮะส่งที่โรงงานมะพร้าวของลูกค้านะฮะ นี่ครับ
ต่อยาว
ได้ มาเดี๋ยวอธิบาย
ครับ
อันนี้คือเล่มป้ายแดงนะครับ
ครับ
เล่มป้ายแดงก็คือมีค่ามัดจำ 3,000 บาท ลูกค้าจะได้เงินคืนตอนที่ลูกค้าได้ป้ายขาว
ครับผม
ได้ป้ายขาวก็คือจะผมแจ้งมาแล้วก็จะผมจะส่งป้ายขาวมาให้
ครับ
นะครับลูกค้าก็ถอดป้ายแดงที่ติดรถเฉพาะป้ายแดงนะแล้วก็เล่มนี้ส่งคืนผม
ครับ
แล้วผมให้ที่อยู่ไป
ครับผม
แล้วลูกค้าก็ถ่ายหน้าเลขบัญชีของลูกค้าที่จะให้บริษัทโอนเงินให้ผมก็ส่งคืนเงินให้เลย คันนี้ลูกค้าจดทะเบียนเลยไหมหรือว่าล็อกเลข รถคันนี้
ทำยังไงพี่
เราสามารถ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับ ผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ ผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ